น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ เจ้าของฉายาขุนเข่าเกาะติดคิดตังใกล้รุ่งสอชัยเจริญ แม้วันนี้จะเกาะติดหรือไม่ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องติดตามนะครับ ตีอัจฉริยะตีเล็กนอสีพึ่งครับ นี่นะครับถือว่าเป็นยอดฝีมืออีกคนหนึ่งครับนี่คือสถิติของตีเล็กครับ ยอดฝีมือทนไหวหรือไม่วันนี้เดี๋ยวติดตามเกมบนเวทีครับ
นัดล่าสุดนี่ก็รับเงินรางวัลไป หนึ่งแสน บาทเหมือนกัน
ครับก็ต้องว่ากันไปครับนี่ครับทั้งเสกทั้งเป่า คุณปื๊ด
ครับคุณ
นี่ถือว่าเป็นคุณพ่อนะ
ปัญญา นะครับ
คุณพ่อเลย นะครับคุณพ่อของตีเล็กเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการเองเลยนะครับวันนี้มาควบคุมลูกชายครับ นาทีระทึกใจเกิดขึ้นครับ นาทีที่ท่านรอคอยฝ่ายแดงครับ ขุนเข่าก่อติดคิดตัง บูบ้ากล้าชนเบียดบิดติดตลอดครับรายนี้นอกไม่สนชนในอย่างเดียว นี่ต้นเกมยกที่หนึ่งนะครับ มาดูการตั้งรับของตีเล็กครับ ซ้ายจัด ไม่ว่าจะเป็นแข้งซ้ายหมัดซ้ายลีลาหลักเหลี่ยมนี่เหลือเกินเหลือกินครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าเจอลูกเบียดลูกปะทะแล้วนี่จะทนได้หรือเปล่าตรงนี้พวกเราต้องติดตามครับเกม
ครับแล้วในวันนี้ครับกรรมการบนเวทีผู้ห้ามคู่นี้ครับกรรมการธวัชทองฤทธิ์ถือว่าเป็นกรรมการฝีมือดีคนหนึ่งซึ่งมาจากทางภาคใต้เหมือนกันนะครับ นี่ต้องบอกเลยครับว่ามาเจอกับมวยที่เหลี่ยมเชิงแพรวๆอย่างตีเล็กนี่ใกล้รุ่งเองก็คงจะหนักใจเหมือนกันแหมลูกนี้ต้องบอกว่า down under ต่ำไปนิดครับทางด้านของตีเล็กแทงต่ำไปหน่อยไม่เป็นไรครับไม่ได้ตั้งใจ ยกมือขอโทษขอโพยแล้วกลับมาว่ากันใหม่ดอกเมื่อกี้นี้ต่ำซ้ายเมื่อสักครู่นี้ครับเต็มลิ้นปี่ซ้ายเข้าไปอีกทียัดไส้เข้าไปอีกทีหนึ่ง ใกล้ลุงว่ายังไงครับเจอเข้าไปสองดอกเจอหมัดงัดอัปเปอร์คัตเข้าไปอีกยังเฉยครับยังเฉย
มวยที่ต่อยกับใกล้รุ่งนี่ การฟิตซ้อมนี่ต้องมาเกินร้อยนะครับต้องให้เต็มร้อยห้าสิบไปเลยครับ หยุดเหี่ยวหมดแรงไม่ได้น้ำมันนี่ต้องเติมไว้เต็มถังตลอดเอาละครับเปิดเกมดูครับท่านผู้ชมจะเห็นครับว่าเกมของใกล้รุ่งนี่ไม่มีการยืนคุยไม่มีการรอครับ เป่งขึ้นมาก็เริ่มเบียดใช้อาวุธที่เจ้าตัวถนัด ไล่แขนไปด้วยครับเหลี่ยมดีอาวุธดีอยู่กับตีเล็ก แต่ว่าวันนี้ไอ้เจ้าตีจะทำชาวบ้านเดือดร้อนหรือไม่เดี๋ยวเราติดตามครับหมดยกที่หนึ่ง อยากจะต่อยกับใกล้รุ่ง แม่เพราะฉะนั้นวันนี้เกมของใกล้รุ่งนี่เลยต้องมาเต็มร้อยเต็มถังครับ นายเลือกฉันฉันต้องตีนายให้อยู่เกาะเข้าไปติดเข้าไปตีเล็กว่ายังไงพยายามใช้หลวงพ่อยันยันค้ำยันค้ำแทงได้ไหมแทงได้ไหมยังแทงไม่ได้เอาละครับเหนื่อยแน่ครับเกม
นี่แหละครับ
สติดในตลอดครับรายนี้
นี่จับในได้เกาะในได้ตีได้หรือไม่นี่ยังเป็นปัญหาอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะจับได้ก็จริงแต่ยังไม่มีจังหวะที่จะพลิกแทงได้ถนัดแล้วเนี่ยครับดูเหลี่ยมครับเหลี่ยมระดับอัจฉริยะของตีเล็กครับพลิกหักกระชากลงไปล้มลงไปดอกนี้เสียจังหวะนี่มันอายเขา
เอาเรื่องเหลี่ยมนี่เอาไปโอ้เจอศอกมาแล้วมาเป็นชุดหนึ่งสองสามสี่มาแล้วว่ายังไง เร่งเร่งเร่งเต็มที่ใส่เต็มสูบกับตีเล็กโอ้โหรับไปเยอะครับ แต่ถ้าเร่งมากๆน้ำมันหมดถังหัวเทียนบอดก็มีสิทธิ์เรียบร้อยได้ทันทีนะครับ
แต่ว่าตอนนี้โอ้โหจังหวะนี้
โอ้โหเจอแข้งซ้าย ล็อกแล้วรูดแล้วตีด้วยเข่าซ้าย พลิกตัวออกนอกเชือกตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าขวาเอาไอ้เจ้าตีว่ายังไงนิ่งไม่ได้นิ่งไม่ได้นิ่งไม่ได้นะครับต้องโต้อาวุธต้องออกเปิดเกมโอ้โหดูครับเล่นกันไปชุดใหญ่ ช็อตหรือเปล่าครับชุดเมื่อสักครู่นี้ เป็นโอกาสของทางด้านใกล้รุ่งครับก่อติดคิดตัง ดูครับว่าจะคิดตังหรือว่าคิดจ่ายยังไม่ยอมครับตีเล็กตีเล็กตีเล็กยังลุ้นต่อโต้แล้วเริ่มโต้นี่ปลายยกสอง
ต้องพลิกออกมาเล่นวงนอกวงนอกนั้นได้เปรียบครับตีเล็กแต่ว่าวงในนี่เห็นแล้วครับว่าเป็นใกล้รุ่งเริ่มที่จะเกาะติดแล้วก็วงในนี่เริ่มจะแสดงความให้เห็นถึงความแข็งแกร่งมากขึ้นทุกที ตีเล็กเจอบทนี้ก็ลำบากครับแล้วแต่ว่าจะไปชกในเกมใครโอ้โหแทงซ้ายสวยครับตีเล็ก จังหวะแทง
ตีเล็กเน้นศอก ใกล้รุ่งยังไม่ยอมหยุดตีด้วยเข่าขวาหมดยกครับหมดยกที่สอง
ครับเนาะ
มาครับเกมความสนุกบนเวทีครับยกที่สาม แดง ใกล้รุ่ง ส.ชัยเจริญ พอเป้งก็เปิดเกม ไม่สนครับวงนอกชนในอย่างเดียวครับ
ตีเล็กว่ายังไงครับ
ติดเข้าไปเดินเข้าไปครับตีเล็กพยายามไล่แขน เหลี่ยมได้อาวุธได้แต่ว่าความแข็งแกร่งพละกำลังตรงนั้นจะได้หรือไม่ตรงนี้ต้องติดตามล็อกล็อกแล้วตีแม่รัดยังแกร่งยังแข็งแรงครับตีเล็ก
โอ้หักไม่ลงครับตีเล็กพยายามที่จะดัดแล้วก็พลิกใกล้รุ่งให้ล้มลงไปนี่ใกล้รุ่งยังแข็งอยู่อะ มาถึงตรงนี้นี่ สถานการณ์ว่ายังไงครับบีบบังคับให้ตีเล็กต้องมาสู้วงในด้วยแล้วครับพยายามจะค้ำหน้าขวางหน้าแล้วก็พยายามจะหมุน
มา มีเสียง
หมุนนี่เพื่อหาเหลี่ยมนะ
เสียงกระโอ้ยดูครับเหลี่ยมดี มีเสียงกระซิบครับบอกว่าแม่ถ้าชกสามยกนี่แล้วก็โอ้โหดูครับ ต้องให้เป็นพระเอกไปเลยนะครับโอ้ยมีศอกเจอศอกเจอเข่า เจอไปแต่ละเม็ดเจอไปแต่ละดอกหวาดเสียวครับใกล้รุ่ง แม่แต่ขึ้นอยู่ที่ลูกยืดเยื้อไปครับครับเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมครับใกล้รุ่ง
นี่ครับ
ติดบังติดกำแพงเจอศอกขวาต้องระวังนะครับพอเจอศอกซ้ายเอียนไปเอียนมาเจอเข่าลำตัว
โอ้โดนไปเยอะเหลือเกินครับใกล้รุ่งเนี่ยครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินยิ่งโดนยิ่งไม่มีหยุดครับโอ้โดนหักพลิกลงไปอีกอ้าวอย่าซ้ำอย่าซ้ำซ้ำนะไม่ดี ใกล้รุ่งไม่สนครับลุกขึ้นมาเดินไล่คว้าต่อไปคว้าโหนแทง บิดเข้าไปบิดเข้าไปตีเข้าไป ทำได้ทำไปครับตีเล็กอย่าแผ่วให้เห็นอย่าแผ่วให้เห็นเอาแล้วครับ นี่นะครับพยายามจะเดินก่อนในโอ้ตีเล็กนี่แกไขว้มือข้างหน้านี่เป็นขากรรไกรเลยครับตีตีเข้าไป โอ้ยลำบากแล้วครับใกล้รุ่งโดนไปเยอะจริงๆครับ
โอ้โหเปลี่ยนอาชีพไปเลยครับในยกนี้ทางด้านใกล้รุ่ง โอ้โห รับเยอะมาก ความช้ำที่ไม่ได้เชิญของรังสีเสรีชัยถูกเชิญให้กับใกล้รุ่งครับยกที่สามนี่โอ้โห เกิน
รู้สึกจะ
บอกทุกครั้งที่ชกในยกที่สี่เนี่ยเป็นของฉันแต่วันนี้จะเป็นหรือไม่อยู่ที่ตีเล็กครับเป็นผู้ให้คำตอบเอาละครับเปิดเกมยกที่สี่ สามนาทีที่มีความหมายมากๆครับล็อกในติดในอย่างเดียวตีเล็กได้เหลี่ยมไล่แขน เหลี่ยมดีแต่ถ้าแรงไม่ดีก็บดเหลี่ยมได้เหมือนกันนะครับยังไม่ยอมหยุดครับ คอยตั้งกำแพงคอยค้ำคอยแทงครับตีเล็ก เอาละครับมามีศอกมาเสริมมีถางป่ามาช่วย
โอ้มาถึงตรงนี้นี่ต้องบอกว่า ยังเหนื่อยแทนใกล้รุ่งเหลือเกินครับพยายามจะเดินลงทุนได้เจอทั้งเข่าเจอทั้งศอกเจอไปเยอะเหลือเกินครับโอ้ตีเล็กย้ำแล้วครับตอนนี้ จังหวะแทงซ้าย มีศอกโอ้แต่ย้ำได้ย้ำไปครับใกล้รุ่งไม่สนพยายามจะเดินเข้าคล้องต่อไป
โอ้โหโดนแบบนี้นี่ จะจะกลับกลับค่ายถูกหรือเปล่า
ครับ
ใกล้รุ่งต้องบอกว่าทำการบ้านมาดีครับทางด้านตีเล็กวันนี้
ระดับอัจฉริยะจริงๆ
สายตาดีมีลูกดักลูกแทง ลูกเหลี่ยมล็อกหาเหลี่ยมคอยกันเข่าไปเรื่อยครับ ท้อไม่ท้อครับท้อหรือเปล่าครับใกล้รุ่งยังไม่ท้อเปิดเกมจับยกเสียหลักเข็นโยนทิ้ง
ตีเล็กนะครับมาถึงตรงนี้
โอ้โหถือว่ามีการพัฒนาเรื่องของฝีมือนี่ขึ้นมาเยอะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงพละกำลังคงเส้นคงวา แม้ก่อนการชกนี่บรรดาเกจิอาจารย์โอ้โหหลายสำนักเลยบอกว่าวันนี้เกาะติดคิดตังครับคือใกล้รุ่ง น่าจะเกาะติดคิดตังแต่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วยังเกาะไม่ได้
วัน
แม่กับโดนสวนโดนแทง
ครับ คุณชาชัยครับตามปกตินี่เกาะติดคิดตังค์ใช่ไหมครับถ้าเกาะไม่ติดล่ะครับ
โอ้โหดูครับ โอ้วันนี้จ่ายแล้ว จ่ายคิดจ่ายไปแล้ววันนี้
เกาะไม่ติดก็ เดือนนี้มีเงินรายได้สองแสนบาทโอ้โหนี่บางทีมากกว่าเงินรายได้ หลายต่อหลายคนในรอบหนึ่งปีอีกนะครับ
ค่ะ
เอา
สำหรับนักมวยนะคะ กว่าจะมาเป็นนักมวยค่าตัวเงินแสนในวันนี้ค่ะ ต้องผ่านการฟิตซ้อมอย่างหนักค่ะ
โอ้
นะคะอุ้ยเกมบนเวทีกำลังมันเลยค่ะนะป่าคะ
เอาละครับบนเวทีหลังจากที่ใช้เข่าแล้วมันไม่ได้ประโยชน์ครับเปลี่ยนแผนอยากเข่ามาเป็นหมัดบ้าง แม่จริงลำพังแล้วแม่ ไม่ใช่มวยหมัดนะครับทางด้านใกล้รุ่งนี่แต่ว่าจำเป็นครับจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนมาเป็นใช้หมัดบ้าง บางครั้งอาจจะไปจับถูกเจอเข้าจุดโฟกัสก็มีสิทธิ์ที่จะพลิกล็อกได้เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ก็ ครับคราวนี้ก็ต้องมาดูกันที่สายตาของตีเล็กแหละครับว่าจะโชว์สายตาโยกลีลาโยกหลบหมัดของใกล้รุ่งได้หรือไม่ เขาบอกว่าสวมหมวกกันน็อกแล้ว
อืมต้องติดตามนะครับติดตามว่าครั้งต่อไปเนี่ยตีเล็กเนี่ยจะเจอกับใคร
สวมหมวกกันน็อก นะครับ
แม้แต่ถ้าไปถามบอกอยากจะเจอกับแสนชัย
โอ้โห
<laughs> หลายคนบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งแต่ขอฟอร์มอีกหน่อยขอฟอร์มอีกนิด
เขาบอกว่าตอนนี้นี่ ตีเล็กบอกอยากเจอกับแสนชัย มีคนเถียงอยู่คนนึงครับ เพื่อนร่วมค่ายอัธชัยบอกว่าขอเจอก่อนได้ไหม
รอก่อนรอก่อนโอ้ลูกดักแทงไปเลยครับฝีมือลีลาสายตาวันนี้ ดูครับ โชว์ฟอร์มออกมาเหลือเชื่อครับเกม
เรามาดูอย่างใกล้รุ่งนี่ โอ้นักมวยนักมวยไทยนี่อายุกันเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีนี่ ทำไมถึงชกกันมาเป็นร้อยครั้งนี่ก็ต้องบอกว่านักมวยไทยนี่ชกกันมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับคุณปริยากร
ค่ะ ใช่ค่ะต้องเล่าให้ฟังค่ะวิถีชีวิตค่ะของนักมวยไทยค่ะเราเริ่มต้นกันค่ะฝึกฝนค่ะที่จะเรียนรู้ศิลปะมวยไทยตั้งแต่อายุแปดขวบค่ะเรียกว่าเป็นผู้ที่หารายได้ให้กับครอบครัวค่ะส่งไปให้พ่อแม่และก็พี่น้องนะคะยังต่างจังหวัดค่ะ
อืม ครับแล้ว
จึงเรียกว่าเป็นเลือดนักสู้ที่แท้จริงค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวนี้นี่มวยไทยนี่ไม่ใช่เป็นแค่เป็นที่ยอมรับกันในประเทศไทยเท่านั้นนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ในระดับนานาประเทศนี่ก็ทราบมาว่ามีมวยไทยที่ได้รับความนิยมกันมากในต่างประเทศด้วย
ค่ะแพร่หลายไปทั่วโลกค่ะและอย่างวันนี้ค่ะโปรโมเตอร์ชาวญี่ปุ่นค่ะมิสเตอร์ฟูจิตะก็ได้ให้เกียรติมาชมมวยที่เวทีด้วยเช่นกันค่ะ
ครับนี่ก็
จบเกมครับไม่ต้องบอกท่านสามารถตอบได้ครับตอบได้ว่าใครคือผู้ชนะของมวยคู่นี้นะครับ
นี่ไม่ใช่แค่ชกมวยเก่งอย่างเดียวครับรูปร่างหน้าตายังดีด้วยปรบมือดังๆให้กับตี๋เล็ก นอศรีผึ้งครับ